พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนให้เป็นคนดี โดยเฉพาะการปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในจิตใจของคนส่วนใหญ่ในสังคม เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน ดังเช่น ในวันที่ 21 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2540 พระองค์ทรงพระราชทานพระราชดำรัส ในโอกาสที่ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำกระทรวง เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ณ ศาลาดุสิดาลัย ความตอนหนึ่งว่า ในประเทศชาตินี้ก็มีคนที่สุจริตและมีคนที่ทุจริต ถ้าคนที่สุจริตซึ่งมีมากไม่สามารถที่จะป้องกันตัวจากทุจริตชน ก็ทำให้ประเทศชาติล่มจม
โรงเรียนบ้าน Nongnamkhun สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 20 คน โดยผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางสาวชุติมาโพธี มีครูผู้สอนจำนวน 15 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 219 คน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนมีทั้งหมด 6 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้าน Nongnamkhun หมู่ที่ 2 บ้านโคกกลาง หมู่ที่ 3 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 4 บ้านบ่อทอง หมู่ที่ 8 บ้านหนองน้ำใส และหมู่ที่ 10 บ้านโคกเจริญ
ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการต้านการทุจริต และเล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักสูตรทุจริตศึกษา
โรงเรียนได้เข้าร่วมหลักสูตรโรงเรียนสุจริต ในปีการศึกษา 2562 โดยมีการใช้หลักสูตรต้านการทุจริต ผ่านการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และในปีการศึกษานี้ โรงเรียนได้จัดให้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในทุกชั้นเรียน สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ตามแนวทางการใช้หลักสูตร โดยบูรณาการเข้ากับทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในโรงเรียน
เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นให้นักเรียนเกิดความตระหนักรู้ โดยใช้วิธีการจำลองและการเรียนรู้ผ่านสถานการณ์จริง เมื่อจัดการเรียนการสอนตามปกติ ควบคู่กับการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา นักเรียนเกิดคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตรงตามที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ ดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการคิด นักเรียนเกิดทักษะการคิด 3 ประการ 1. มีทักษะการจำแนกเปรียบเทียบแยกแยะ โดยสามารถจำแนกเปรียบเทียบแยกแยะ แง่มุมต่างๆของการทุจริตและไม่ทุจริต การต่อต้านและไม่ต่อต้าน เช่น ข้อดี ข้อเสีย ประโยชน์ โทษ ความเหมาะสมและไม่เหมาะสมออกจากกันได้ 2. มีทักษะกระบวนการคิดเชิงเหตุผล คิดอย่างมีวิจารณญาณ โดยสามารถแสดงความเห็น วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ และประเมินความสมเหตุสมผล ความน่าเชื่อถือ และคุณค่าของการกระทำและการไม่กระทำทั้งของตนเองและผู้อื่น 3. มีทักษะกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา โดยสามารถปรับตัวในสังคมและสร้างสรรค์ผลงานต่อต้านทุจริตได้ 2. การมีวินัย นักเรียนเกิดความตระหนักรู้ด้านการมีวินัย 3 ประการดังนี้ 1. มีวินัยต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม โดยสามารถปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อบังคับ กฎกติกา ระเบียบ ของครอบครัว โรงเรียน และสังคมได้ 2. มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสิทธิของตนเอง โดยเข้าใจ ปฏิบัติตามหน้าที่และรักษาสิทธิของตนเองอย่างครบถ้วน ยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง 3. มีความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยรู้เคารพสิทธิของผู้อื่น เป็นพลเมืองดีของชุมชน สังคม และประเทศชาติ 3. มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยแสดงออกผ่านพฤติกรรม 3 ประการดังนี้ 1. ประพฤติตรงความเป็นจริงต่อตนเอง ทั้งกาย วาจา และใจ โดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ปฏิบัติโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา 2. ประพฤติตรงความเป็นจริงต่อผู้อื่น ทั้งกาย วาจา และใจ โดยไม่ถือเอาของหรือผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง ไม่หาประโยชน์ในทางที่ไม่ถูกต้อง 3. ประพฤติตรงความเป็นจริงต่อสังคมและโลกทั้งกาย วาจา และใจ 4. อยู่อย่างพอเพียง โดยแสดงออกผ่านการดำเนินชีวิตดังนี้ 1. ดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล รอบคอบ มีคุณธรรม โดยใช้ทรัพย์สินของตนเอง ดำเนินชีวิตอย่างประหยัด คุ้มค่า และเก็บรักษาดูแลอย่างดี รวมทั้งการใช้เวลาอย่างเหมาะสม และใช้ทรัพยากรของส่วนรวมอย่างประหยัด คุ้มค่า และเก็บรักษาดูแลอย่างดี ปฏิบัติตนและตัดสินใจด้วยความมีเหตุผลรอบคอบ 2. มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ปรับตัวเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน พร้อมให้อภัยเมื่อผู้อื่นกระทำผิดพลาด และวางแผนการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันบนพื้นฐานของความรู้ ข้อมูล และข่าวสาร 5. มีจิตสาธารณะ โดยแสดงออกผ่านพฤติกรรมดังนี้ 1. ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ไม่หวังผลตอบแทน เช่น ช่วยปฏิบัติในงานที่ได้รับการขอร้องจากผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน แบ่งปันด้วยความเต็มใจ ไม่หวังผลตอบแทน 2. ร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ชุมชน สังคม โดยร่วมกิจกรรมเผยแพร่ความดีของบุคคลในโรงเรียน ชุมชน สังคม ที่เป็นต้นแบบการไม่ทุจริต และร่วมกิจกรรมป้องกัน ต่อต้าน การทุจริต ทางโรงเรียนยังได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในจิตใจของนักเรียนดังนี้ 1. กิจกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น ค่ายคุณธรรม การสวดมนต์ทุกวันสุดสัปดาห์ การร่วมทำบุญในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา การสอบธรรมศึกษา การฟังเทศน์ 2. กิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัย เช่น การเดินแถว การฝึกการเข้าแถว ลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมส่งเสริมการมีจิตอาสา เช่น การทำความสะอาดบริเวณวัด และบริเวณต่างๆของชุมชน และยังมี การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 4. กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง
ทีมมัธยมสวัสดีครับประถมหนึ่งสองสาม
และมีการประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน สภานักเรียน และการจัดระเบียบของนักเรียนในโรงเรียน